สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ซันเพื่อนมอสกันอีกแล้วนะครับ อ่า แล้ววันนี้เราก็จะเล่นแมป การกำจัด คือแมปที่เราต้องเสี่ยงดวงว่าเราจะ ยิงตัวเองหรือจะยิงคนอื่น คือเกมนี้ มันจะมีกระสุนจริงอยู่หนึ่ง และกระสุน ปลอมอีกห้า ก็คือจะมีหกกระสุนนะครับ เราจะสามารถยิงเสี่ยงดวงตัวเอง หรือจะยิงใครก็ได้ ถ้าเราเสี่ยงดวงตัวเองถูก แบบไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบโดนยิงนะ คือแบบ เราไม่โดนอ่ะ เราก็สามารถยิงได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเรายิงแบบนี้แล้วถ้าไม่ถูกมันจะเป็นตาเขาอันนี้คือ ถ้าเป็นอันนี้คือโหมดไม่รู้ว่าใครยิงนะครับ แต่เราจะรู้ว่าใครถือปืน เอ๊ะคนที่ถือปืนจะรู้ว่า เราถือปืนนั่นแสดงว่า ตอนนี้ยังไม่มีใครตาย มันอ้าวนี่นี่นี่ถือปืนเห็นนะเห็นนะ ยิงใครอะเมื่อกี้ ใครถือปืนเมื่อกี้ เฮ้ย เห็นนะเห็นนะ อ้าวตาย หายไปแล้วหนึ่งคน สงสัยเขายังไม่ได้ยิงผมนะเนี่ย อ้าว อ้าว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นี่ไง อืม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  ค้างนิดหน่อย โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ใครง่า นี่ ไม่ใช่ ขอร้องขอร้อง อุ้ยข้างๆเลย เดี๋ยวเรารอด โอ้ไอ้ นี่ ไม่ใช่เรา อุ้ย ใครยิง ใครยิงใครยิง เห็นบ้า นี่ไม่ใช่ เลขสี่ โอ้ เอาตาย ตายด้วยอัตโนมัติ ตายผมว่า ไม่รู้ อุ้ยนี่ เหลือสองคนเอ๊ะเอ๊ะ ลองเสียงเออ เอาเลยสามเหรอ แล้วก็ยิงตรงนู้นน่ะนะ แล้วคนนี้ก็ต้องยิงมาที่ผมใช่ไหม ไม่ใช่เขาสลับยิงกัน แล้วมันจะโดนผมเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ยิงเลย โอ้ตาย ได้ที่สองครับแพ้อีกแล้ว โอเคงั้น รอบที่สอง อุ้ยเกมสนุกนะ คุยกับเควินไงเควินนี่ไง เฮ้ย อะไรนะเฮ้ย what up แปลไม่ออกครับ ปิงไม่ไง เอาเว้ย เอาขอโทษเพื่อน เอาเฮ้ย กระสุนเดียวเหรอ โอ้ไม่ใช่ อ้าว นี่ไงข้างๆเลย เดี๋ยวคนเข้าหัวเยอะก่อนดีไหม แล้วคนนี้มันจะเล็งเราเหรอ เอ๊ะ โอ้เสียงเหรอเสียงเหรอไม่เอา เอาแล้ว กัดฟันแล้วกัดฟัน กัดฟันแล้วนะ โอ้โอ้ เอาเอาชนะ เกือบเสี่ยงแล้วนะเกือบยิงเลยนะ ไม่คุยได้ป่ะ ไม่เชิญอะไม่เอาไม่เอา เอาเป็นนี่มา ราคาศูนย์บาท พยายามเสี่ยง โอเค ยิงได้แล้วเพื่อน อ้าว จัดให้ไปดี อ้าวเห็นไหมเห็นไหม <laughs> อ้าว ไม่ใช่ เจคจาคอบอ่า จาคอบเสี่ยง กัดฟัน <coughs> ไม่ใช่ อู้ ยิงได้ด้วย เสียงว่ะ โอ้ เออ ถูกกำจัดโดยตัวเอง ตายแล้ว นี่คือเกมที่เสี่ยงจริง อู้ อย่างน้อยตามเมื่อกี้ก็ชนะ ไม่รู้ก็เล่นหน่อยอ่ะ โอ้เขาเล่นกันสนุกอ่ะ เราตายอ่ะโอ้ดูศพดิอู้ทำไมจิ๋วขนาดนั้นนะ วัตเตอร์ เฮ้ย สามคนนี้เขาเรียงกัน อยู่คนเดียวอ้าวห่างกันแล้ว แบบนี้ก็ยิงได้ โนบาเตอร์ โลซาบาอะไรไม่รู้นะชื่อยาว เฮ้ย เขากำลังช่วยกันเหรอ โอ้ ตอนนี้กำลังสถานการณ์ย่ำแย่ โนบาเตอร์โลซาบ้าเอ้ยโรสบัตเตอร์ ตาย ตายดิรอบนี้ นั่นไง โอเค เอาดิสูงๆวันนี้ดิ ได้มันต้องแบบสูงนี่ นี่ไง โอเคมาละกำลังเริ่ม เพื่อน เราอยู่กันมานาน เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอก เฮ้ยเสียงอะ ไม่นะ กัดฟันละ ทำไมตัวเขียวเยอะจัง เอ้ยเราประชันหน้ากันเลยนะ อืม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  ชื่อมันสลับไปสลับมา แต่ คาโรเซลปืนยิงไปตามเวลา คืออะไร แบบเป็นนาฬิกาอ๋อมันวนวนวนแบบนี้ รู้ละ ยิงอืม อู้ ข้างๆเลย ขอ กัดฟันมันแน่นแล้วยิงเลยโอ้ อุ้ยรอดรอด เพื่อน แก๊งตัวเขียว จัดการ ครับพี่ ไป เพื่อนขอโทษ วันนี้ เป็นวันตายของฉัน รอบสุดท้ายแล้ว เริ่มจะตายแล้ว เริ่มแพ้แล้ว ยิงมาปะ ไลท์โอ้ย การแข่งขันสดยังไม่ทราบ มาข้างหน้าเลยนะ กัดฟันแล้ว เฮ้ย อู้คนนี้คนนี้คนนี้จำได้ คนนี้เคนเคน โนโปเคนส์ โน จะเสี่ยงต่อเวลาไม่ได้นะ อันนี้ก็ใช่ นี่โดบอดี้โชนี่หนูนะ โนโนโน เออพยายามยิงโน งั้นโนจะทำไง ยิงเจคอบ นี่ เอ๊ะ ตายแล้ว บ๊ายบายครับทุกคนลาก่อน บุย